สวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผม ปานขวัญแฟมิลี่นะครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดียามเช้าเลยนะครับผม วันนี้ดูเด็กอ้วนเพิ่งนอนเมื่อกี้นะครับผม ประมาณสัก <coughs> ตี 5 นะครับผม พ่อควาญตื่นมาตี 4 กว่านะครับ พอถึงประมาณตี 5 อ้วนนอนนะครับผม ตอนนี้ก็ อันนี้ประมาณ 6 โมงกว่านะครับ นี่ดูไก่กำลังขันเลยนะครับผม แม่แม่ FC เพราะว่ากลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น รปภ. นะครับ โน่นโน่น อยู่ยืดตัวยืดเส้นยืดสายแล้วแต่ไม่ตื่นนะครับ ดูตูดดินะครับผม <laughs> โอ้ย มีคุณนายตื่นสายหนึ่งเชือกแล้วนี่ ดู ดู <laughs> ก็สวัสดียามเช้าๆ ด้วยนะครับผม แม่แม่ FC นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นของเด็กอ้วนหลับนะครับผม <laughs> ก็หลับแต่เช้าเลยนะครับ กลางคืนนี่ค่อนข้างที่จะเป็น รปภ. โอ้ ดูตูดนะครับผม ตูดเด็กอ้วน ดูท้อง ดูท้องนะครับผม โอ้ ตัวกลมเลย เดี๋ยวค่อยย่องไปนะครับผม เนี่ย แล้วเดี๋ยวพ่อควาญจะให้ดูปานของน้องนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับผม แม่แม่ FC เนี่ย เริ่มตั้งแต่ นี่ครับ เริ่มตั้งแต่นี่ไปถึงนี้นะครับ ชัดๆ เลยนะครับผม เริ่มนี่ตรงนี้ไปนะครับ ถึงนี้เลย เอา ก็ว่าทำไรขึ้นก็ว่าอยู่ ดูนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ เปลี่ยนท่านะครับผมเมื่อกี้ท่าหนึ่ง อันนี้อีกท่าหนึ่ง ก็ปานของน้องก็จะเป็นสีขาวที่พ่อควานชี้ให้ดูนะครับเป็นยาวนะครับผม ตอนคลอดใหม่ๆนะก็จะเป็นสีขาว มีขนสีขาวๆด้วยนะครับพอโตขึ้นมานะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็ เส้นขนเริ่มที่จะไม่มีนะครับผมแล้วก็จะเป็นรอยอยู่นะครับผมเป็น ปานยังสีขาวอยู่นะครับผมแต่ไม่มีขนเหมือนตอนคลอดใหม่ๆนะครับ ก็ยาวเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> ดู ท่านี้จะชอบนี่ ดู ไก่ขันแล้วก็ไม่ตื่นอีก หลับปุ๋ยเลย ดู มีเสียงกลนด้วยนะครับผม ลางยาวเลย โน่นครับ <laughs> หลับสบายเลย เด็กอ้วนเรา <coughs> ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ครอบครัวน้องปันขวัญด้วยนะครับผม สวัสดีครับ